เฮ้ย หมดหนี้160เองเหรอ เอาวันเนี้ยค่ะ
12 ชิ้น ชิ้นละ 20 เป็น 240 ค่ะ
เอาติดราคา160ขาย240ได้ยังไงอะคะ
160 เป็นราคายกแพ็คของลูกค้าขายส่งค่ะลูกค้า
ก็หนูเอายกแพ็คก็หนูเอาหมดหนี้ หนูก็ต้องเป็นลูกค้าขายส่งสิ
ลูกค้าขายส่งหมายถึงลูกค้าที่มีหน้าร้านแล้วก็มาเปิดบิล ซื้อสินค้ากับเราขั้นต่ำต่อบิล 1,200 ขึ้นไปค่ะ ถ้าลูกค้ามาซื้อยกแพ็คแบบนี้อันเดียวนะ ก็จะเป็นลูกค้าปลีกค่ะ ไม่ใช่ลูกค้าส่ง
งั้นพี่ช่วยส่งหนูออกไปได้ไหมคะ หนูรู้สึกหน้าแตกยังไงก็ไม่รู้
ตะกร้าพี่เอาขึ้นมาก่อน
กล่องละ100กล่องหนึ่งมี6แผ่นเหรอ แตงโม ไข่มุก แตงกวาทับทิมเอา2อันแล้วกัน ก็ส้ม6ซองพอดี กล่องละ135เหรอ โอ้โหหนึ่งกล่องมีตั้ง6ชิ้นเลย เอาไปลองสีละ3ซองแล้วกัน จ่ายตังค่ะเจ๊
ค่ะ อันนี้ซองละ25 6ซอง อันนี้20 บาทกี่ซองคะ 3 4 5 6 6ซองเป็น120 ทั้งหมด270นะคะ
100กับ135ก็เป็น235บาทสิ
ไหนคะ100กับ135
ก็ราคากล่องไง นี่หยิบมาให้มันเป็นกล่องหนึ่งพอดีเนี่ย
ราคากล่องอ่ะมันไม่ได้ค้ากันแบบนี้นะคะลูกค้า
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่ราคากล่องมาเลยไม่ได้เหรอ
อะไรนะ พี่เมย์จะเอาของขึ้นหน้าร้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วยดูวันหมดอายุให้หน่อยนะป้ากลัวมันหลุดไป
ได้ค่ะป้านกคะนี่หมดเดือน3ค่ะ
หมดเดือน3หรออันนี้ล่ะ
อันนี้เดือน2ค่ะ
เดือน2หมดไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
พี่หมวยกับแต้มมันทำอะไรอยู่ทำไมมันไม่เช็คเลย รู้ไหมว่าถ้าขึ้นไปหน้าร้านอ่ะจะเป็นยังไง ไปตามหมวยกับแต้มมาเดี๋ยวนี้เลย
จะไปตามคนไม่เช็คของมาค่ะ แอมหมวย
มีอะไร
มีอะไรป้านกเรียก อะไรเหรอคะป้านก
เออ มา
มีอะไรเหรอคะป้านก
ดู วันหมดอายุดูหมดอายุไหม
หมดค่ะ
หมดค่ะเดือนไหน
เดือน 3 ค่ะนี้
เดือน 2ค่ะ ปกติแล้วอ่ะหน้าร้านนี่จะต้องดึงออกมากี่เดือน
6 เดือนค่ะ
6 เดือน 6 เดือน นี่ทำไมเราไม่ดูกันเลยแล้วถ้ามันหลุดไปทำยังไง ใครจะมาซื้อของเรา ถ้าลูกค้าไปบอกว่าอันนาขายของหมดอายุ ป้าจะขายของได้ปะป้าจะไม่เจ๊งเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเนาะรอบหน้าค่อยเอาใหม่
แม่ แม่ ทำไมตังค์หนูเหลือแค่นี้อะเหลือแค่10 บาทนะแม่
ไหน
เงินหนูเก็บไว้ตั้งเยอะแม่มันหายหมดเลย
มิทีน มิทีน
อะไรวะจะนอน
เธอขโมยเงินลูกอีกแล้วเหรอ ฮะ แกนี่มันเป็นพ่อคนได้ยังไง ขโมยได้แม้กระทั่งเงินลูก กี่ครั้งแล้ว ฮะ
ขอเงิน ก็ไม่ให้ก็ขโมยเอาเลย
เธอไปซื้อเหล้าเนี่ยนะ เธอคิดได้ยังไง เธอยังมีความเป็นพ่ออยู่ไหม
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
ก็เป็นแบบนี้ไงไม่อยากอยู่บ้านน่ะ
นั่นเธอจะไปไหน มิทีน
มีอะไรก็ไว้คุยกันทีหลัง อย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าลูกแบบนี้
คนอย่างมันไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว แม้กระทั่งความเป็นพ่อมันยังไม่มีเลย หนูจะไปหย่ากับมัน
ผู้หญิงที่ดีเขาต้องมีผัวเดียวแต่งงานครั้งเดียว แกจะเลิกให้มันเป็นขี้ปากชาวบ้านทำไม
ทำไมต้องสนใจชาวบ้านด้วยล่ะ นี่มันชีวิตหนูนะแม่
สิ่งสำคัญของคนเป็นแม่ คือต้องรักษาครอบครัวไว้ ต่อให้เจอเรื่องหนักแค่ไหนแกก็ต้องรับได้ เพื่อความสุขของลูก
แล้วความสุขของหนูล่ะแม่
ตื่นก็บ่นนอนก็บ่นแบบนี้ใครก็อยากอยู่บ้านวะเฮ้ยอารมณ์เสียว่ะ เบียร์ก็เบียร์ เมียก็ขี้บ่นเอ้ยโทษโทษโทษครับ เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำพริกค่ะ พอดีว่าฉันเผลอกดสั่งกาแฟมาสองแก้ว สนใจไปทานด้วยกันไหมคะ
แก แบรนด์ BNB ก็มีด้วยเหรออยู่นี่นะ อะไรกันแค่ 449 เองเหรอ
แกว่ามันแพงไปปะ
ไม่แพงหรอกแค่เนี้ยมามีฉันให้ซื้ออยู่แล้ว อ้ายลิปลิปลิปปากไม่แดงไม่มีแรงเดินจ้ะ อ้าย น้ำหอม ฉันจะเอามาดามฟินค่ะ สวยหรูดูแพงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่แพงไปหรอพศ
มามีให้ฉันใช้ของแพงจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อสบู่ก่อนสบู่หมด
อ่ะพศ คุณหมามี สวัสดีค่ะ คุณหมามี
ยืนรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวแม่ไปซื้อสบู่นกแก้วก่อน ไม่รู้มีหรือเปล่าสบู่นกแก้วร้านนี้
เธอ เทเดลิฟอยู่สีใหม่ เธอไม่ดีใจเหรอพศนี่มันสีที่เราตามหาเลยนะ วันนี้หมามีเธอมาด้วยนี่ เธอซื้อเลยหมามีเธอมีตังค์ไม่ใช่เหรอ
มาเมียวมาหาสบู่นกแก้วให้แม่สิเนี่ย
จ้าแม่
เธอไม่เอาจริงๆเหรอ
อ๋อว่าจะซื้อสบู่ก็ละ10 บาทก็ไม่มี มี40 บาทเอาก็เอา ไปกลับ
กลับแล้วเหรอคะ บ๊ายบายค่ะมามีบ๊ายบายพศ
ใครพศใครมามี
ไปก่อนเด้อแม่ ตอนแรกไงลืมมาหับเด้อ
เออ นมหนูมึงเบิดเด้อมื้อนี่
เบิร์ดละสิเฮ็ดจังไหนเดือนนี้เบิกเจ้ไปสามเทื่อแล้ว
ห่วยสิเที่ยก็เบิกแล้วแล้วคันบ่เบิกใส่ลูกไปขอทานทางไหนกิน
ชมพู่
คุณมาทำอะไรอีกเนี่ย
ผมแวะมาทางนี้ผมซื้อข้าวมาให้ครับ ผมลืมข้าวอยู่ในรถเดี๋ยวผมเอาให้นะ
ผู้ใดเห็นสมบูรณ์มันมามักมึงติคือเป็นแต่รวยแท้ โอ้มีรถใหญ่พุ่นตินั่น
ห้องผสมเขาดอกแม่เขาไม่ลูกคนรวย
รวยตัวหังดีคันมึงไหนมันเป็นผัวนั่นลูกกับแม่สิได้สบาย
หนูทั้งจนทั้งลูกติดแม่เขาบ่มักหนู
ก็สร้างเอาลูกมันบ่ได้เอาแม่มัน
ยายแก่ขี้พนันสอนให้ลูกสาวมาจับผู้ชายรวย
แม่นผู้ใดอีกแล้วนั่น
ก็แม่เขานั่นละ
จำใส่สมองพวกแกเอาไว้ด้วยนะฉันไม่มีวันดองกับพวกแกหรอกเลิกยุ่งกับลูกชายทายาทมหาเศรษฐีของฉันได้แล้วยายแก่ขี้พนันกับนางผู้หญิงใจแตก
สิเตะไปคุณนายนี่สมบ่
ฮะ
แกมาหามันอีกแล้วใช่ไหมมานี่เลย
คันว่าอยากให้ลูกเจ้ามาอยู่กับลูกข่อยก็ล่ามโซ่มันไว้ได้ไหม
ก็ลูกสาวแกนะมาอ่อยลูกชายฉันเห็นผู้ชายรวยหน่อยก็ไม่ได้
ผู้ใดอ่อยบอกให้ดีๆเด้อเบิ้ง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 
เห็นไหมมันจะตีแม่แกจะเอาแบบนี้เหรอมาเป็นดองกับแม่น่ะ
เบิ้งไปกูจะไปเอาเลือดไปคุณนายว่านี่มันเป็นก็ปากดีแท้
ลองดูสิ
มาเลย
เป็นอะไรกันคะ
หนูนิว
คุณแม่สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
แม่ก็มาตามให้ลูกชายตัวดีแม่นะสิ
ลูกชาย
นี่หนูนิวคู่มั่นแก
เอ้า
ฮะ
เจ๊
พี่เมย์ช่วยอันนี้ให้หน่อย
โอ้ย
อันนี้ด้วยนะเท่าไหร่
เยอะจัง
เออ เยอะจัง พูดเยอะเหมือนเจ้าของเป็นประธานบริษัทเนาะ
ไม่ ฉันนี่แหละ ประธานบริษัท
ฉันนี่แหละ ประธานบริษัท
พี่ไม่ใช่แต่ต่างหากคือประธานบริษัท
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหมได้แป๊บหนึ่ง เป็นไงเหมือนไหมประธานบริษัท
สวัสดีค่ะป้านก
มีใครเห็นแว่นป้าไหม หาแว่นไม่เจอเนี่ย
นี่ค่ะป้านก
เมย์ป้านกเอาเปรียบเราเกินไปไหม
ทำไม
เอ้า ก็ทำงานอาทิตย์หนึ่งได้หยุดแค่วันเดียวเอง
เอ้าแล้วอยากหยุดยาวๆไหมล่ะ
อยากสิทำไงวะ
ถ้าหมวยมาทำงานทุกวันหมวยจะได้หยุดวันเดียว แต่ถ้าหมวยลาออกหมวยจะได้หยุดตลอดเลย
เมย์แกคิดได้ไงวะ วิถ้างั้นไปลาออกกันดีกว่า ไป
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเธอไปลาออกเธอจะมีเวลาใช่ไหม
ใช่
แต่เธอจะไม่มีเงินนะ
เออจริงด้วยว่ะฉันยิ่งมีหนี้เยอะๆอยู่ เออขอบคุณนะที่เตือนสติฉันน่ะ
คิดใหม่
โอเค
เฮ้ยนิวดูยอดขายเดือนที่ผ่านมาดิเป็นไงบ้าง
เดือนที่ผ่านมายอดตกค่ะป้านก
ทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยยอดตกจริง ๆ ด้วย สงสัยป้าต้องลดพนักงานลงแล้วแหละ ให้เหลือแค่คนสองคนก็พอ
เขาไปทำงานก่อนนะที่รัก
เดี๋ยวตอนเที่ยงมารับไปกินข้าวนะที่รัก
จ้าไปแล้วนะ
ไอ้แก แกไม่คิดจะตื่นแต่เช้ามาส่งฉันทำงานบ้างเลยเหรอ เห็นไหมผัวชาวบ้านเขามาส่งเมียกันหมดเลย
เอาที่รัก จะไปไหนที่รัก
เหนื่อยไหมซื้อน้ำมาให้
ไอ้แกสายแล้วไม่คิดจะซื้อน้ำให้ฉันกินบ้างเลยเหรอ ตื่นหรือยังแกน่ะ อารมณ์เสีย มะเมียว เที่ยงแล้วกินส้มตำกันไหม
อ๋อ แฟนจะมารับไปกินข้าวค่ะพี่พร อ๋อ งั้นไงมาแล้วไปก่อนนะคะป่าตัวเองวันนี้กินอะไรดี
ไอ้แก เที่ยงแล้วแกตื่นหรือยัง มารับฉันไปกินข้าวด้วย แกกะจะนอนทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไง มะเหมียวเลิกงานแล้วเราไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกันไหม
อ๋อไม่ค่ะ หนูจะไปกับแฟน
ที่รัก
เอ้าแฟนหนูมาแล้วไปก่อนนะ
อะไรของพวกเธอนี่ เลิกงานก็มีแต่จะรีบกลับบ้าน
แฟนจะพาไปดูหนังค่ะพี่พร รีบไปเดี๋ยวไม่ทันไปก่อนนะป่าที่รัก
ไอ้แก แกตื่นหรือยังเนี่ย
ป้านกขา
หืม
ป้านกหนีบผมทุกวันเลยเหรอคะ
อุ้ยใครจะไปหนีบผมทุกวันพี่หมวยหนีบทุกวันผมก็เสียหมดสิ
แต่ว่าผมป้านกเรียงเส้นสวยเหมือนเพิ่งหนีบมาเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
นี่หนีบตั้งแต่วันเสาร์นะ
เหรอคะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4 วันแล้วอะ
โอ้ดูสิ
ใช่
เหมือนเพิ่งหนีบมาใหม่ๆเลยค่ะป้านก
ป้ามีเคล็ดลับ อยากผมสวยนาน4 วันเหมือนป้าป่ะอ่ะพี่หมวยเอาไปใช้
อยากสิ อุ้ยขอบคุณค่ะป้านก แต่ว่าป้านกไม่สระผม4 วันเลยเหรอคะ
ก็จริงอะดิไม่ได้สระผมเลย4 วันแล้วเนี่ย
อุ้ย ตัวนี้หมดอีกแล้วส่งเดี๋ยวต้องให้ป้านกสั่ง
พี่หมวย
ขาบ้า
ดูนี่
แข็งและแห้งมาก
ใช่ มันไม่หมดอายุนะดู
อืม
วันหมดอายุเนี่ย
อืมสงสัยมันต้องมีอากาศเข้าไปแน่เลยป้านก
มันจะเข้าไปได้ไงอะป้าก็งงว่าอันนี้ก็ปิดสนิทแล้วมันก็เป็นแบบดึงเหมื
อืม เอ้า อ๋อเอาแล้วป้านกว่าไงคะลูกค้าขอเปลี่ยนสินค้าเหรอคะ
อนเนี้ยอย่างเงี้ย ใช่เขาเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นอันที่อยู่ในเชลฟ์นะพี่หมวยเก็บออกให้หมดเลยเดี๋ยวป้าจะส่งกลับบริษัท
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวจะไปเช็คสต็อก
อย่างนี้ก็ไม่กล้าให้ลูกค้ากินเนาะ
ใช่แล้วทำไมป้านกไม่เอากระป๋องใหม่ให้ลูกค้าเปิดไปเลยอะคะเพราะว่าเปิดออกมาถ้ามันแบบว่าปกติก็เอาให้ลูกค้าไปเลย
หืม ไม่เพราะป้าคิดว่าถ้าเปิดกระป๋องใหม่จริงอยู่อาจจะไม่แข็งแต่ว่าไม่มั่นใจในคุณภาพ
อืมแล้วป้านกเปลี่ยนตัวไหนให้ลูกค้า
นี่ไงวาสลีน Healthy Bright SPF 50 PA 4บวกตัวนี้เป็นเนื้อเซรั่มก็เห็นลูกค้าอยากผิวใสป้าก็เลยว่า
โอ้โห อ๋อ
ถ้าเกิดว่าลองใช้ครีมกันแดดไปด้วยอ่ะมันก็น่าจะดี
อืมเอ้าแล้วมันเชื่อมโยงกันตรงไหนอะคะป้านกระหว่างกินกับทา
ก็ร่วมกันไงใช้ร่วมกันเอาไปลองดูดิ
อ๋อ เรื่องอะไรจะซื้อป้านกทำตัว test ไว้หลังร้านไปใช้ฟรีดีกว่า มาใช้ของฟรีตรงนี้ไม่เสียเงินสักบาท วัสลีนเนื้อเซรั่มกันแดดได้ด้วยคือดีมากดูสิ อือหือทาไปเลยจ้า